การค้นหา จังหวัดธัญญะ
ครับไม่ก็ดีครับ
ทำคำที่อ่านหมายค้นแรก
เป็น
พยานหลักฐานครับพี่นะครับ
ถ่ายภาพนิ่งเลย
นะ คือมันมีการร้องเรียนอ่ะมันมีการเก็บวัตถุอันตราย
ครับ
นะนี่นะวัตถุอันตราย แล้วก็ไม่มีทะเบียนไปขายแถวทางภาคอีสานภาคเหนือ นะก็มันมีสินค้าระบุของบริษัทที่เดี๋ยวรายละเอียดทางเกษตรเขาลองเรียนไปที่เกษตรเดี๋ยวเกษตรจะชี้แจง
น้องออนไม่มีครับเพราะว่าผมเพิ่งเอามาขาย เพราะว่าตอนนี้ก็ใช้เองตลอด
ค่ะถ้าไม่มีใบอนุญาตครอบครองนี่ขายไม่ได้นะคะ
รับทราบครับรับทราบครับ
ดูนะ2556ตั้งอยู่ในที่ 98/184 หมู่ 4 ตำบล บึงยี่โถอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี
เดี๋ยว
เพื่อพบและยึดสิ่งของซึ่งมีไว้ เป็นความผิด นะซึ่งมีไว้เป็นความผิด
เพราะผมไม่มีใบอนุญาต
ไม่มีอะไรข้างจึงออกหมายค้นนี้ให้แก่พันตำรวจตรีจำรูญคำมาผมนะที่ในบัตรที่ดูนี้นะ เข้าตรวจค้นตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา นะครับแล้ว